สวัสดีค่ะ เพื่อนของนานา วันนี้หวยนานาของเรามาอีกแล้วนะคะ ใครที่บอกว่าขอสามตัวตรงสามตัวโต๊ดหน่อยนะคะ แล้วก็คนที่บอกว่าขอสองตัวบนสองตัวล่าง อ่า สองตัวตรงด้วยนะคะ ก็วันนี้กำลังจะจัดให้นะคะ เพิ่งเลิกงานนะคะ ก็รอสักครู่นะคะ กว่าจะอัปโหลดเสร็จมันก็น่าจะดึกอยู่เนาะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา และเพื่อไม่เป็นการดึก เราจะได้พักผ่อนกันนะคะ สามตัวตรง สามตัวโต๊ดของเราวันนี้รอบที่สิบเอ็ดของวันนี้นะคะ วันนี้วันที่อ่าลงวันที่ให้ก่อนเผื่อใครมาดูย้อนหลังนะ วันนี้วันที่ยี่สิบหกนะคะ ยี่สิบหกเดือนมีนาเนาะ ยี่สิบหกเดือนมีนาสูตรสามตัวตรงสามตัวโต๊ดของวันนี้แนวทางก็จะมีอยู่ว่า ใช้หลักอ่าขออภัยค่ะ ใช้สามตัวบนนะคะ อ่าดูใกล้ๆกันหน่อยเนาะ ไม่ค่อยชัดนะคะ ใช้สามตัวบนนะคะอ่าหลักนอหลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย คูณกับตัวของมันเอง เจ็ดคูณเจ็ด ห้าคูณห้า เจ็ดคูณเจ็ดนะคะ เจ็ดคูณเจ็ดเท่ากับสี่สิบเก้า ห้าคูณห้าเท่ากับยี่สิบห้านะคะ แล้วก็เจ็ดคูณเจ็ดเท่ากับสี่สิบเก้า แล้วนำมาบวกกันได้หนึ่ง สอง สามนะคะ หนึ่ง สอง สาม เราก็เอาอ่าสามตัวบนนี้ตั้ง แล้วก็มาลบด้วย ผลบวกที่เราบวกได้เนาะ ก็จะได้เป็นหก สาม สี่ ลบกับสิบเก้า ถามว่าสิบเก้านี้มาจากไหน สิบเก้านี้ไม่ใช่ค่าคงที่นะคะ สิบเก้านี้มาจากอ่าดูดีๆนะคะ อ่า เจ็ดบวกห้าเท่ากับสิบสอง แล้วก็มาบวกกับเจ็ดนะคะ เท่ากับสิบเก้านะคะ แล้วก็บวกลบห้าแต้มนะคะ อันนี้ก็จะบวกลบออกมาได้เป็นหกหนึ่งห้า บวกลบห้าแต้ม แถบนี้ลบ แถบนี้บวกนะคะ หกหนึ่งห้า ลบออกมาห้าแต้มก็เหลือหกหนึ่งศูนย์ ยันหกสองศูนย์นะคะ หกหนึ่งศูนย์ ยันหกสองศูนย์เนี่ย นานาก็คิดให้แล้วนะคะ เพื่อที่เราจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ เฮ้ย ยุงกัดแป๊บนึงค่ะ อ่า ไม่เป็นการเสียเวลา อันนี้ก็ที่ ดูไว้แล้วก็จะมี หกหนึ่งสามนะคะที่เข้าแล้วก็หนึ่งหกสี่เนี่ยนะคะ <coughs> เนี่ยนะคะ หนึ่งสามตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะที่เข้าสองรอบแล้วก็ปาไปพันสี่พันห้าแล้วนะคะ แต่ถ้าสูตรนี้ไม่เข้าก็แนะนำให้ไปดูใน playlist ของนานานะคะ อันนั้นจะรวมสูตรไว้แล้วสามตัวตรงสามตัวโต๊ดสองตัวบนสองตัวล่างหรือว่าสูตรยี่กีนะคะ มันจะมีหลากหลายสูตรออกไป เราก็ไม่รู้ว่าอ่าแต่ละรอบมันจะมาสูตรไหน อันนั้นก็เข้าไปศึกษาดูได้นะคะ โอเคค่ะ ใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ แล้วเราไปต่อกันด้วยสองตัวตรงสองตัวโต๊ดสองตัวบนสองตัวล่างค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ